สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าและหน้าใหม่ทุกคนด้วยนะครับ และคุณกำลังดูคลิปของช่อง M Upside Down ครับหลายคนที่เล่นเกมนี้มาก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่า Arena ในเกมนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราต่อสู้กับอะไรต่างๆได้ง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบอสหรือว่าอีเวนต์ แต่ในคลิปนี้ผมไม่ได้มาพูดถึง Arena นะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงไอเทมที่คุ้มค่าที่สุดในการแปะไว้ใน Arena นะ เพราะว่าไอเทมที่ผมจะมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ไอเทมบางอันเนี่ยถ้าเราแปะไว้แล้วเราอยู่ในรัศมีของมันเนี่ยเราก็จะได้ buff ต่างๆ ซึ่งเนี่ยนะครับที่มันจะช่วยทำให้เราต่อกรกับบอสหรือว่าอีเวนต์ได้ง่ายมากขึ้น แล้วไอเทมพวกนั้นมันมีอะไรกันบ้างล่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ แคมป์ไฟเสื้อนี้หาได้ง่ายมากๆครับ โดยการใช้ไม้ สิบ ชิ้น แล้วก็ torch ห้า ชิ้นนะ โดยเราสามารถ craft ได้ด้วยมือเปล่าเลยนะครับ ซึ่งจะเอาแคมป์ไฟชนิดไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ามันมีแคมป์ไฟให้เราเลือกถึง สิบหก แบบด้วยกัน ซึ่งก็สวยในรูปแบบที่แตกต่างกัน รวมถึงวิธี craft ก็ต่างกันด้วยนะครับ เมื่อเราวางกองไฟแล้วเราอยู่ในรัศมีของมันเนี่ย เราก็จะได้ buff Cozy Fire ซึ่งจะช่วยเพิ่มอัตราการ regen เลือดของเรานั่นเอง Heart Lantern โดยเราต้องไปที่ใต้ดินครับ ให้มันถึงชั้น Underground แล้วก็ Cavern แล้วก็ให้ตามหา Life Crystal เนี่ยแหละครับ หัวใจที่มันเป็นคริสตัลแบบนี้แหละ ซึ่งเราสามารถกดใช้มันได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือจะเพิ่ม Max เอช พี อยู่ ยี่สิบ หน่วยนั่นเอง แต่ในกรณีนี้เราไม่ได้จะไว้เพิ่มเลือดครับ เราจะมาทำ Heart Lantern นั่นเอง โดยการนำมา craft กับโซ่ครับ อย่างแรกให้นำเหล็กมา craft เป็นโซ่ที่ Anvil ก่อน แล้วก็ craft ได้เลย ถ้าเรามี Life Crystal อยู่ในตัวอยู่แล้วนะ ซึ่งก็ craft ที่ Anvil เช่นกันครับ ซึ่งความสามารถก็จะคล้ายๆกับกองไฟเลยครับ ก็คือจะเพิ่มอัตราการ regen เลือด ซึ่งในเวอร์ชันเก่านะครับ เราจะสามารถแขวน Heart Lantern ได้แค่บนบล็อกเท่านั้น ถ้าเราใช้ใน Arena เนี่ยก็หัวเราอาจจะติดได้นะครับ ก่อนที่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดสี่ เขาจะปรับให้มันแขวนบนแพลตฟอร์มได้ครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าใช้สะดวกขึ้นกว่าเดิมมากครับ และถ้าเมื่อเราอยู่ในรัศมีของ Heart Lantern เนี่ย เราก็จะได้ buff Heart Lamp นั่นเองครับ Star in the Bottle โดยจะ craft จากขวดแก้วแล้วก็ดาวครับ โดยก็สามารถ craft ได้ด้วยมือเปล่าเลย ถ้าเรานำขวดแก้วนี้ไปแปะที่ Arena นะครับ แล้วเราอยู่ในรัศมีของมัน เราจะได้รับ buff Star in the Bottle ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มอัตราการ regen mana ซึ่งมันจะเหมาะกับคนที่เล่นสายเวทนะครับสำหรับคนที่เล่นสายอื่นก็ไม่ต้องแปะก็ได้ Honey ซึ่งมันจะอยู่ในรังผึ้งยักษ์ในป่า jungle ใต้ดิน ซึ่งเราก็สามารถใช้ถังหรือว่า bucket นี่แหละตักได้เลย แล้วก็สำหรับคนที่ยังอยู่ในช่วงต้นเกมก็ระวังตัวอ่อน Queen Bee ด้วยนะครับ ซึ่งในช่วง Pre-Hard Mode นะครับเราก็ทำเป็นแบบบ่อเอานะ โดยเราจะทำแบบไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ให้มันแบบใส่น้ำผึ้งเข้าไปได้ก็พอ โดยน้ำผึ้งต้องสูงอย่างน้อยหนึ่งบล็อกนะครับ เวลาเราจุ่มเราถึงจะได้ buff นะ แล้วถ้าผู้เล่นเอาตัวจุ่มเข้าไปเนี่ย ผู้เล่นก็จะได้ buff Honey นั่นก็คือจะเพิ่มอัตราการ regen เลือดหนึ่งหน่วยต่อวินาทีนั่นเอง เราถ้าหากผู้เล่นออกมาจากน้ำผึ้งนะครับ buff ก็ยังไม่หายนะครับ มันจะอยู่ได้ถึง สามสิบ วินาทีเลย แล้วก็ในช่วง hard mode นะครับ เราจะสามารถอัปเกรดบ่อน้ำผึ้งนี้ได้ นั่นก็คือใช้บล็อก bubble ที่สามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Party Girl โดยคุณสมบัติของบล็อกนี้ก็คือผู้เล่นจะสามารถผ่านบล็อกนี้ได้ แต่น้ำทุกชนิดจะไม่สามารถผ่านได้ และใช่ครับ น้ำผึ้งก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเนี่ยนะครับ มันจะช่วยให้เราจุ่มน้ำผึ้งได้โดยแบบสะดวกขึ้นมากๆเลย โดยผู้เล่นจะสร้างแบบเล็กใหญ่สูงเตี้ยอะไรก็ว่าไปนะครับ ขอแค่ให้มันใส่น้ำผึ้งไปได้ก็พอ Sunflower หรือดอกทานตะวัน ซึ่งมันหาได้ทั่วไปมากๆครับ ตาม biome forest เดินสำรวจไปแป๊บเดียวฮะ เดี๋ยวก็เจอ ถ้าหากเราอยากได้ทานตะวันเพิ่มแล้วก็ไม่อยากจะสร้างโลกใหม่เนี่ย เราก็สามารถหาซื้อจาก เอ็น พี ซี Dryad ก็ได้เหมือนกัน แต่ในช่วง Blood Moon เธอจะไม่ขายนะครับ โดยเราสามารถวางทานตะวันได้ที่บล็อกหญ้าเท่านั้นนะครับ เมื่อเราทำการวางแล้วอยู่ในรัศมีของ Sunflower เราก็จะได้ buff Happy โดยจะเพิ่ม Movement Speed แล้วก็อัตราเกิดของ monster ก็จะน้อยลง Banner ซึ่งเราจะมีโอกาสได้จากการฆ่า monster นี่แหละครับ นั่นคือถ้าโลกนั้นเนี่ยเราฆ่า monster ตัวใดตัวหนึ่งห้าสิบตัว เราก็จะได้ banner ของตัวนั้นมานะ อย่างเช่นถ้าเราฆ่า slime ห้าสิบตัวเราก็จะได้ banner ถ้าเราฆ่า slime ร้อยตัวเราก็จะได้ banner อีกอันหนึ่ง ซึ่งถ้าเรากำจัด monster ครบตามที่กำหนดแล้ว มันก็จะมีอักษรสีเหลืองขึ้นมาตรงมุมขวาบนครับ ว่าผู้เล่นได้ทำการกำจัด monster ตัวนี้ไปกี่ตัวแล้ว อย่างผมก็ฆ่า slime ไป สี่พันห้าสิบ ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ banner ของตัวนั้นๆเนี่ยก็จะอยู่ใน inventory ของเรานะครับ ถ้าเราติด banner ไว้นะครับศัตรูที่มันอยู่ในรัศมีของธงเนี่ยก็จะอ่อนแอลง หรือเอาง่ายๆก็คือตายง่ายขึ้นนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับการลุยอีเวนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ในรัศมีเราก็จะได้รับ buff banner ครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นการบอกผู้เล่นนั่นแหละครับว่ารัศมีของธงเนี่ยมันสิ้นสุดตรงไหนนั่นเอง Beast Statue หรือว่ารูปปั้นแมว ซึ่งมันจะมีโอกาสหาได้จากการเปิดกล่องในทะเลทรายใต้ดินครับ หรือบางทีรูปปั้นเนี่ยมันก็วางอยู่ในบ้านเลยแหละครับ ไม่ได้อยู่ในกล่องแต่อย่างใด ถ้าเราวางรูปปั้นแมววันนี้เราอยู่ในรัศมีของมันนะครับ เราก็จะได้ defense มาอีก ห้า หน่วยนะ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างดี เพราะว่ามันจะทำให้เราตายยากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ลืมบอกครับ ถ้าเราอยู่ในรัศมีของมันเราจะได้รับ buff The Beast Defense นั่นเองครับ Nurse หรือว่าพยาบาล อย่างแรกการที่จะได้ เอ็น พี ซี นี่มาเนี่ย ผู้เล่นต้องมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ โดยเราจำเป็นต้องสร้างบ้านให้เธออยู่ติด arena นะ โดยเราจะใช้โต๊ะ craft แล้วก็เก้าอี้ หรือว่าโต๊ะกับเก้าอี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เตียงนะ เอาไปให้เรา save นั่นเอง สาเหตุที่เราต้องมี เอ็น พี ซี พยาบาลเนี่ยเพราะว่าเราสามารถกด heal กับเธอได้ครับ นั่นก็คือถ้าเลือดเราไม่เต็มเนี่ยแล้วเรามากด heal กับเธอ เธอก็จะทำการรักษาเรารวมถึงลบ debuff ต่างๆด้วย ซึ่งก็บอกได้เลยนะครับว่าถ้าเราใช้อันนี้เนี่ยมันจะเป็นการยื้อชีวิตได้ดีมากเลยแหละ แต่มันก็ใช้เงินด้วยนะครับในการรักษาแต่ละที แต่ถ้ามาแลกกับการยื้อชีวิตผู้เล่นไม่ให้ตายเนี่ยมันก็คงจะพอตัวครับ Heart Statue และ Star Statue ซึ่งวิธีการหาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหาที่ไหนนะครับเอาง่ายๆก็คือมันหาได้ตามใต้ดินนั่นแหละ โดยเราจะต้องทำการต่อสายไฟมาที่รูปปั้นครับ เพื่อให้รูปปั้นมัน drop mana แล้วก็หัวใจออกมาเรียกได้ว่าต้องสวมรอยเป็นช่างไฟฟ้าสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ายิ่งเรามีรูปปั้นเยอะยิ่งดีนะ เพราะว่าเราจะมีโอกาสเก็บหัวใจแล้วก็ mana ได้มากขึ้น เมื่อเราต่อสายไฟได้แล้วเนี่ยให้เราติดอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นการส่งกระแสไฟฟ้าได้ ที่ผมแนะนำก็คือแบบ auto ไปเลย เพราะว่าถ้าเราใช้พวกสวิตช์เนี่ยเราก็ต้องมาเสียเวลามาเปิดอีกนะครับก็อย่างที่ได้กล่าวไปเนาะเมื่อ Star หรือว่า Heart Statue เนี่ยโดนกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะ drop หัวใจหรือว่า mana ออกมา โดยถ้าเราเก็บหัวใจเนี่ยเลือดเราก็จะเพิ่มครับ ถ้าเราเก็บ mana mana ก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ค่อนข้างดีอีกอันนึงเลยแหละ เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งการยื้อชีวิตผู้เล่น รวมถึงการเพิ่ม mana ได้ด้วย เซต Plague Buff Item ซึ่ง Plague Buff Item มันก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เมื่อเรากดแล้วเราจะได้ buff นะ โดยในเวอร์ชันปัจจุบันจะมีอยู่ หก อย่างด้วยกัน ได้แก่ Sharpening Station ที่ถ้าเมื่อเรากดแล้วเราจะได้ buff Sharpness ที่จะเพิ่มการจับเกาะของอาวุธระยะประชิด สิบสอง หน่วย Crystal Ball ที่ถ้าเมื่อเรากดแล้วเราจะได้ buff Clairvoyant ที่จะเพิ่ม max mana damage แล้วก็โอกาสติด critical ของอาวุธเวทครับ Bewitching Table ที่เมื่อเราทำการกดเราจะได้ buff Bewitch ที่สามารถเรียก minion สลับใส่ summon ได้อีกหนึ่งตัว Ammo Box และถ้าเมื่อเรากดแล้วเราก็จะได้ buff Ammo Box ที่จะลดโอกาสการเสียลูกกระสุนอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ War Table ที่ถ้าเมื่อเรากดแล้วเราจะได้ buff Strategist ทำให้สามารถเพิ่ม Sentry หรือว่าป้อมปืนได้อีกหนึ่งอัน แล้วก็ Slice of Cake ครับ ที่ถ้าเมื่อเรากดแล้วเราจะได้ buff Sugar Rush ที่จะเพิ่ม Movement Speed แล้วก็ความเร็วการขุดให้กับเรา แต่ buff นี้มีเวลาอยู่แค่ สอง นาทีเท่านั้นนะ ก็จบลงไปไปที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิป สิบ สิ่งที่ควรมีใน Arena แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าผมพลาดไอเทมอันไหนไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเอาละครับหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ทุกคนต่อสู้กับอะไรต่างๆได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ขอส่งท้ายด้วยการสู้ The Twins แบบยาวๆเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นรายการอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ โชคดีฮะ